ลงมาเลย โอ้โห ทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ย <laughs> เหรอ ไปขึ้นใหม่สิ โอ้ย ทำไมแมนเก่งอย่างนี้เนี่ย ดูนะ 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 ดูแมนขึ้นใหม่นะ ดูนะ ดูแมนขึ้นใหม่นะ นี่ เห็นไหม นี่ เก่งไหมล่ะ เว้ย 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 โอ้โห โอ้โห ทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ย ดู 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 ไปแล้วนะ ไปเล่นสไลเดอร์แล้วนะ ดู น้องแมนไปเล่นสไลเดอร์แล้วนะ <laughs> อุ้ย เก่งอะ มาแล้ว มาแล้ว เย้ โอ้โห ทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ย
ไม่กลัว
<laughs> มันไม่กลัวเหรอ โอ้ย ทำไมแมนเก่งอย่างนี้เนี่ย แมนเล่นอะไรเนี่ยแมง
ให้ดูไหม ขามันอยู่ไหน
เอ้า ขาแมนไปไหนแล้ว
นี่ไง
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 โอ้ แมนไปขึ้นใหม่เหรอ